สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Free Fire ผมถูกแล้วครับเพราะอะไรไม่รู้ครับ เขาบอกว่าต้องโหลดที่ถูกต้องแล้ว ไป ถ้าบัญชีปลดระงับแล้วมันก็จะเล่นไม่ได้ผมต้องไปสร้างรหัสใหม่หรืออะไรใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ ใครที่รู้ว่ารหัสผมจะโดนแบนถาวรหรือไม่โดนหรือต้องแบบ ไปสร้างรหัสใหม่อะไรไม่รู้อะครับ ต่อไปผมไป ไปเอาไฟล์ไฟล์อะไรวะ ไฟล์หกสิบ เอฟ พี เอส มาใช่ไหม แล้วผมก็ไปลงไฟล์ใช่ไหมทุกคน ตอนแรกก็เล่นปกติแต่ตอนนี้มันถูกแล้วครับ ใครรู้ว่าผมจะโดนแบนถาวรหรือไม่โดนแบนถาวรก็บอกเลยนะครับ หรือผมจะโดนอะไรไม่รู้ทุกคนก็บอกด้วย บอกด้วยนะครับผมจะโดนอะไร หรือบัญชีผมหายนะครับว่าจะเล่นได้เหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าเล่นได้เหมือนเดิมทุกคนก็บอกเลยครับโอเคบ๊ายบาย ย้ำอีกทีนะบอกด้วยนะครับบอกด้วยนะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะ